เราสร้างเสร็จมานะทุกคนโอ้บ้าน นี้คือดีมากเลย โอเคนะทุกคนบ้านของเรามันดีนั่นเองนะอุ๊ย ไม่ บ้านของเรา เอ้ย ทุกคนเราต้องหา ตัวตนของคนที่ระเบิดบูมบ้านเรา นะ เดี๋ยวคิดว่าเขาต้องอยู่แถวนี้ บ้านของเขาอยู่ไหน ต้องหาให้เจอต้องหาให้เจอทุกคน เกิดเราหาไม่เจอถ้าเกิดเราสร้างบ้านใหม่บ้านเราต้องโดนบูมอีกแน่นอน ประตูทางเข้าอยู่ไหน ประตูทางเข้าอยู่ไหน ทำไมไม่มีประตูทางเข้าอ่ะ เฮ้ย ประตู ทางเข้า อยู่ไหนวะ ฮะ แล้ว อยู่บ้านหลังเนี้ยทุกคน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในประตูเนี่ย สร้างบ้านหลังใหม่ในบ้านหลังนี้ดีไหม น่าจะสร้างได้อยู่ โอเคเราต้องขุดตรงมุมนะเพื่อไม่มีใครไม่ค่อยรู้ว่านะ เดี๋ยว ก่อน บ้านหลังนี้ เฮ้ย มีอะไรแปลกๆอ่ะได้ยินไหมล่ะโอ้โห โอ้โห นี่ไง เจอตัว แล้ว เอาคนที่มา บื้มบ้านเรา เจอแล้ว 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 มีทุกหมู่บ้านไหมเนี่ย เอ๊ะ มีทุกหมู่บ้านไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองหาก่อนมีทุกหมู่บ้านไหม โอเคทุกคนจากที่เรา ไปหามาตั้งนาน ทุกบ้านเลยกว่าจะหาประตูทางเข้าเจอโอ้โหประตูทางเข้าหายากมาก ปรากฏว่า TNT มีทุกบ้าน ตรงมุม เท่านั้น โอ้โห เดี๋ยวดู รอแล้ว เราจะมาแก้แค้นกัน แก้แค้นให้เข็ด พวกมันเข็ดเลย เดี๋ยวเขียนแก้แค้นอย่ามายุ่งกับบ้านเรานะ อ่าฮะ อ่าฮะฮะอ่าฮะ อ่า นี่ยังไม่มีโกเลมอ่ะถ้ามีโกเลมเรา จะแบบ พอเราเปลี่ยนเป็น แต่ว่าที่แบบมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราจะโดนฆ่าโกเลมฆ่าช่วงนี้ว่าไม่มีโกเลมอ่ะบ้านนี้ไม่มีโกเลม โอเคทุกคน มันน่าจะไม่มีโกเลมอะนะ ไม่มีกฎ ไม่กล้าปิด ไม่กล้าเอาเซิร์ฟเวอร์ที่ มีชีวิตละ ชัดเจนกูเลม มาเราพร้อมที่จะบึ้มบ้านหลังนี้อะ ไปแจ็คอยู่ไหนเจอละใช่ เว้ยโฆษณา มันไม่บึ้มเหรอ ไม่บึ้มเหรอ บึ้มดิ บึ้มดิ เฮ้โชคดีไปนะหมู่บ้านที่รอด ฮะ คือไอหมู่บ้านตรงเนี้ยเราเห็นว่าอะไรปะ เราขุดทุกมุมอะ มีหมดเลยยกเว้นไอ้ พวกนี้บ้านมัน ที่เราไม่บึ้มอะ โอ้โห เอ๊ะ เอ๊ะ โอเคทุกคนก็บ๊ายบายนะ จะแก้แค้นจะแก้แค้น บ๊ายบายบ๊ายบาย